ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นสักหน่อยเด้อครับ
สวัสดีครับผม ช่างหนุ่มครับผม วันนี้จะมาแนะนำรถออโตเมติก ที่ว่าสตาร์ทเท้าไม่ได้เด้อจ้ะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางกับพี่น้องจ้ะ มันพอแต่งได้อยู่จ้ะ อันนี้คันนี้เป็นมีโอ 125จ้ะ สตาร์ทเท้าไม่ได้จ้ะ เฟืองมันรูดครับผม เฟืองสตาร์ทมันรูด เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเด้อจ้ะว่าแก้ไขยังไงแบบไหนครับ แต่คันนี้ถอดไว้แล้วล่ะจ้ะ นี่ถอดไว้แล้ว นี่จะอาการมัน โอเค อันนี้มันสตาร์ทไม่ได้เลย รอยรูดหมดเลย กดไปก็ลื่นปึ๊ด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  เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูจะว่าทำยังไงแบบไหน เวลามันไปจับ กับเฟืองมันไม่ค่อยเกาะ ลื่นปึ๊ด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  เดี๋ยวช่างบ้านๆที่แต่งให้ดูเด้อจ้ะมันสามารถแต่งใช้งานได้อยู่จ้ะ แต่งได้ทุกรุ่นจ้ะ มีเฟืองหลุดๆ ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมันเท่าไรยังไงแบบไหนก็ไม่เคยซื้อครับผม แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำกันซ่อมบำรุงเด้อจ้ะ เพื่อประหยัดกับพี่กับน้องไปว่ามันพอซ่อมได้ จะทำให้ดูครับ แต่งฉากก่อนเลยเด้อครับผม นี่เด้อครับผม มันจะเป็นปากฉลามฟันลงไปใหม่ แต่ต้องนี่เดี๋ยวสตาร์ทไปสักหน่อยนึงมันก็ลงครับผม ไม่ต้องไปเจียให้มันลึกหรอกครับ ตามฟันมันจ้ะ เดี๋ยวลองดูเด้อจ้ะเดี๋ยวลองประกอบให้ สามารถใช้ได้กับทุกรุ่นเด้อจ้ะ ที่ว่าเฟืองรูด เฟืองสตาร์ทรูดเสีย แต่งได้สักทีอยู่จ้ะถ้าข้าวหนาถ้ามันรูดลงไปอีกข้าวหนาก็แนะนำเปลี่ยนครับผม เพราะว่ามันจะไม่มี มันจะไม่เหลือบ่าให้แต่งจ้ะ บ่าตัวนี้ อันนี้ก็ ชิดแล้วจ้ะ นี่ก็รอยเขาเชื่อมมาแล้วจ้ะ เขาเชื่อมแต่ว่าจริงๆไม่ต้องเชื่อมจะเล็กที่ว่ามาใหม่มันหนาจะไม่ทน ประมาณนี้ครับจะประกอบให้ดูครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ จะหมุนไปหนาจ้ะ ปึ๊บปึ๊บ เวลาใส่ก็ทาจระบีเด้อจ้ะครับทาจระบีเด้อ ครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวติดตั้งให้ดูจ้ะ ไอ้บินบินนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมแล้วสักหน่อยนึงมันก็หายไปครับ เดี๋ยว อัดจระบีด้วยใส่น้ำมันด้วยสักหน่อยหนึ่งให้มันคล่องๆ
ครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับผมช่างหนุ่มครับผม เดี๋ยวมีสาระดีๆมีเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆก็จะนำเสนอใหม่ครับสวัสดีครับผม